ความสูงของต้นไม้นั้นสูงกว่ากล่องครับ สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับวันนี้ผมจะพามาดูการแพ็คต้นไม้นะครับ การแพ็คต้นไม้ใส่กล่องนะครับ อ่านี่นะครับความสูงของต้นไม้นั้นสูงกว่ากล่องครับ วิธีการแก้ปัญหาจะเป็นยังไง อ่าก็ เราลองมาดูเลยนะครับ หลังจากที่ ได้แพ็คต้นไม้นะครับขั้นการแพ็คนะครับเริ่มต้นผมก็จะใช้กระถางซ้อนกระถางนะครับเอาถุงพลาสติกคลุมไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอากระถางซ้อนกระถางอีกครั้งหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำในกระถางนะครับไหลซึมออกมาใส่กล่อง ถ้ากล่องเปียกนะครับในการขนส่งก็จะอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับบางคนบางท่านบางท่านนะครับอาจจะใช้ถุงห่อเฉยๆนะครับ บางท่านอาจจะใช้ เทปกาวแปะก้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับส่วนสำหรับผมผมใช้ ถุงห่อและก็เอากระถางซ้อนกระถางในแบบเดียวกับที่ส่งในตะกร้านะครับ หลังจากนั้นก็จะยัด หนังสือพิมพ์นะครับหรือทิชชู่เสร็จแล้วก็เอา บับเบิ้ลนะครับอัดลงไปเพื่อกดทับดินไม่ให้ดินกระจายออกมาแล้วก็ใช้ เทปกาวแปะนะครับติดทั้ง กระถางสองใบนะครับให้มันติดกันไม่ให้มันเคลื่อนออกจากกัน หลังจากนั้น ก็จะ ห่อด้วยหนังสือพิมพ์นะครับหรือใช้กระดาษห่อต้นไม้ทั่วไปนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์ปรับใช้ได้หมดเลย แล้วก็ใช้ ใยสังเคราะห์นะครับดันไว้เล็กน้อยนะครับไม่ให้เสียทรง ความสูงของต้นไม้สูงกว่ากล่องครับ มันมีเท่านี้เราจะแก้ปัญหายังไง วิธีแรก <laughs> บางคนบอกว่าก็เอากล่องที่มันสูงกว่าต้นไม้สิครับ ก็ถูกครับ แต่ถ้าเกิดมันมีแค่นี้ละครับเราจะแก้ปัญหายังไงอ่าก็ อันดับแรก ผมก็จะ ตัดในส่วนนี้นะครับ ลักษณะก็คือเอาประมาณที่ อ่าลักษณะขนาดกระถางนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เราก็กะว่าเราก็จะเอา ให้มันอยู่ระดับนี้ เราก็จะตัด ฝั่งขวา ฝั่งขวาตัดนะ ก็ ระยะนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปตัดฝั่งซ้ายนะครับ ตัดฝั่งซ้ายฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะตัดนะครับ เราก็จะตัดนะครับ ให้ให้ระยะมันเท่ากันเลยนะครับ ระยะมันเท่ากัน ก็จะตัดออกมา อึ๊บ แล้วก็กรีดนะครับ กรีดด้านใน อ่า กรีดด้านในตรงนี้นะครับ กรีด นำร่องนะครับ นำร่อง แล้วก็กลับด้าน อ่า กรีดนำร่อง นะครับ เราจะแกะก้นออกก่อนนะครับ แกะก้นออกก่อนแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะ พับกล่องนะครับ อ่า สูงขึ้นนะครับ ก่อนเราอยู่กล่องขนาดนี้นะครับ นี้เราตัดแล้วมันก็จะได้สูงขึ้น อ่า เราสูงขึ้น อ่า ลองเช็คขนาดต้นไม้ดูครับ ปึ๊บ มันก็จะสูงกว่าต้นไม้ ต้นไม้เราก็จะเอาเข้าไปได้นะครับ อ่ะ นี่ก็ได้แล้วนะครับ อ่า ขนาดกล่อง ก็จะสูงขึ้น สูงกว่าหรือยัง อ่า ดูนะครับ อ่า สูงกว่าแล้ว ต่อไปเราก็จะห่อด้วย อ่า กระดาษลังนะครับ เช็คความสูงของกล่องก่อนนะครับ เอาละ แล้วก็เอามาห่อต้นไม้ เสร็จแล้วก็เอาเข้าไปนะครับ นี่ แล้วทีนี้ก็ปรับขนาดกล่องครับ แล้วเราก็จะกรีดนะครับ ให้มันเท่ากับ กล่อง เอาแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ เสร็จแล้วเราก็พับครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือการแพ็คต้นไม้ แบบกล่องที่มีปัญหาก็คือขนาดของต้นไม้นั้นสูงกว่ากล่องนะครับ เราก็จะปรับขนาดของกล่องให้มีความสูงกว่าต้นไม้ด้วยวิธีการนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้กับการแพ็คต้นไม้ของแต่ละท่านได้เลยนะครับ วิธีนี้นะครับไม่ใช่ว่าผมเป็นคนคิดค้นนะครับ ก็คือเห็นหลายๆท่าน ก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ไอเดียนะครับ ให้หลายๆท่านที่ยังไม่มีประสบการณ์หรือว่าคิดยังไม่ออกว่าจะทำยังไงดีนะครับ หรือว่าทำแล้วมันยุ่งยากก็ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ